สั้นเรื่อง ผู้ชายไปสวนสนุก ตี ไปรับชมกันเลย เบลต่อบีดูนซาซีโร่ อ่ะนั่งดีกว่ามีคนที่กินไม่เสร็จอ่ะ เอ้ยแม่จะกลับยังไงเนี่ย อย่าอย่า จะคุณเจ้าเดินเดิน ไปยัยขับรถได้น้องขับรถขับรถไอ้กินดิเออเรียบร้อย เป็นไงบ้างเริ่มหนูอาบน้ำแล้วครับ โอเคถึงคน แม่แม่นางนั่งรอในที่คนอาบน้ำแล้วอะ น่าเกลียดจังฉันไม่อยากชอบกินเนี่ย เราอะเราชอบเราชอบกินไข่ดาวอะ ผู้หญิง ทำไมทำแบบนี้ ก็ฉันน่ะฉันไม่ชอบกินเนี่ย ฉันจะไปอาบน้ำแป๊บนึงไปไปไปตะกอก ทำไมถึงทำแบบนี้ นี่ทุกคนแม่มาซื้อเค้กมาให้นะคะขอบใจค่ะคุณแม่ขอบใจครับคุณแม่ ลองกินดูสิ ไม่กินค่ะ กิน ให้หมดค่ะ โอ้เอ้ย คุณแม่มอมานี่อย่างเงี้ย หนูกินไปแล้วนะคะแม่อ๋อ ไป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 กันไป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  ไปไปวิรถจักรยานมาขับด้วยกัน ขับกัน ไปขับตรงนี้ ฉันเร็วกว่าอะไรฉันเร็วกว่า ไปขับเล่นๆดิ อ๋อ ทำไมถึงเพื่อนมา ไม่ไปโรงเรียน ไม่เร็วอ่ะเดี๋ยวคุณครูด่าเอา นี่พวกเธอ เอาไปไหน ถ้าเธอไม่ไปเรียนเหรอใช่ค่ะเพราะว่า พี่ๆเขามาจ่ายตังค่ะก็มาหา จ่ายตังค์ให้ค่ะเอ้าแล้วทำไมอ่ะแล้วหนูแม่ไปโรงเรียนแล้วปู่ไปโรงเรียนในที่โรงเรียน ของคุณครู อ๋อไปขับ ต่อ เถอะ เอามาจะต่อยของชื่อซื้อของเขาก่อนเนี่ยละคร ได้แล้วสองคน ไม่เอาใช้ปืน แต่ทุกคนต้องสนสนใจก่อนเอ้ยมานี่หน่อยมึงมานี่ไหมมานี่มามามานี่ กัน อ่าพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อย มีใครเด็กคนหนึ่ง ไหนเคไม่มีแล้วนะ ไปแล้วสองพัน อืม เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนขอกินข้าวก่อน นี่พวกเธอ ไปสิ เออไม่ไปไปไอ้เฮ้ยไม่ไปสวนสนุกเหรอได้อะ เฮ้ยครับครับ เฮ้ยเร็วรีบเร็วเร็วสิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนของต่อย ไปสวนสนุกอีกรอบนึงนะ ไปซื้อก่อน เอาก็ไอศกรีมครับ โอเคค่ะอุ้ยไม่กินเหรอ อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยขับพีเสร็จแล้วบ้านน่ะขอโทษนะที่ฉัน เดินไม่ไหวค่ะ อ๋อแล้วเลยวิ่งค่ะ เดี๋ยวจับมือให้ครับ เดี๋ยวแม่ด่าแน่ๆเอาด่า เฮ้ย เพื่อนๆเขานี่ไปเร็วๆเดี๋ยวแม่ด่าเอา นี่พวกเธอไปสวนสนุกเหรอเดี๋ยว ฮะ นะฮะสวัสดีผู้ชมบ๊ายบาย